ต่อมาท่องนะโมพุทธายะ <laughs> ยังกัดไม่ลองตอบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา ขออภัย กินหลายก็ว่าย่อย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ แล้วก็มานั่งสมาธิกันนะ สักห้าถึงสิบนาทีค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยหายใจออก หายใจเข้า ขนาดเขาบอกว่ากั้นใจนะ ไปโรงพยาบาลเขาเขาเอ็กซเรย์หลังใช่ไหม เขาบอกว่ากั้นใจ ข่อยก็กั้นใจว่าเป็น <laughs> กั้นใจจังได๋ล่ะพี่น้องนะ เขายังว่าข่อย เฮ็ดจั่งใดว่ากั้นใจ ข่อยยังงงเลยเด้ เขาเจ้าก็ยังว่าข่อยเฮ็ดได้เนาะ เออนะ จั่งซี้บ่ ให้หายใจเข้าหายใจออกได้ แต่ให้กั้นใจ เป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs>